สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกๆคนนะคะ เด็กๆก็อยู่กับครูแพรวอีกเช่นเคยนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาทำโจทย์คณิตศาสตร์สอบเข้าม.1 รอบทั่วไปกันต่อนะคะอ่ะข้อนี้เนี่ยโจทย์บอกว่าจงหาค่าเฉลี่ยของเงินอ๋อโทษที โจทย์บอกว่าค่าเฉลี่ยของเงินของจอย แจน จูน เจน และจ้อยเนี่ยมีค่าเป็น 185 บาท ถ้าจอย แจน จูน และเจนมีเงิน 120 บาท 32 บาท 143 บาท และ 240 บาทตามลำดับเนี่ยจงหาเงินของจอย ข้อนี้เนี่ยก็จะเป็นโจทย์แนวเรื่องของค่าเฉลี่ยนั่นเองนะคะ ทีนี้เนี่ยค่าเฉลี่ยเนี่ยโดยปกติแล้วปกติเราจะหาอย่างนี้จริงปะ ค่าเฉลี่ยเนี่ย มีความสัมพันธ์คือเราจะเอาผลรวม อะไรก็แล้วแต่อย่างเช่นข้อนี้เป็นเรื่องเงินก็จะเป็นผลรวมของเงินหารด้วย จำนวนโอเคนะ หารด้วยจำนวนอย่างข้อนี้เขาเฉลี่ยเงินของแต่ละคนแสดงว่าจำนวนในข้อนี้ก็ต้องเป็นจำนวนคนนั่นเองนะคะอ่ะทีนี้เนี่ย ข้อนี้โจทย์บอกว่าให้เราช่วยหาเงินของจ้อยให้หน่อยทีนี้เราไม่รู้ว่าเงินของจ้อยเป็นเท่าไหร่จริงไหมดังนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะเริ่มเลยเนาะอ่ะสมมุติลูกข้อนี้ครูจะใช้วิธีแบบสมการพาหนูไปนะคะอ่ะสมมุตินะลูกเริ่มเลย สมมุติ จ้อยเนี่ย มีเงินเป็น x บาทโอเคนะ อ่ะทีนี้เนี่ยโจทย์บอกว่าค่าเฉลี่ยของทั้งหมดตรงเนี้ย เป็น185บาท ค่าเฉลี่ยของเงินทั้งหมดตรงเนี้ยเป็น185บาทเพราะฉะนั้นเราก็จะแทนค่าลงในสมการข้างบนนะคะตรงนี้นะ จะได้เป็น185เท่ากับผลรวมก็คือเอาเงินของทุกคนมารวมกันก็จะได้ เป็น120บวกกับ32บวกกับ143บวกกับ240แล้วก็บวกกับคุณจ้อยเนี่ยซึ่งไม่รู้ว่ามีกี่บาทก็คือมี x บาทโอเคนะหารด้วยจำนวนปึ๊บนะลูกขอโทษทีนะลูกที่มันอาจจะเอียงนิดนึงนะคะเดี๋ยวครูทำให้ใหม่อีกรอบหนึ่งโอเคนะหวังว่าครั้งนี้มันจะตรงนะ ลูกนะสมมติว่าตรงโอเคไหมอ่ะถ้านั้นหารด้วยจำนวนลูกนักเรียนจำนวนทีนี้มันมีกี่คนนักเรียนไปนับลูกนะอ่ะเริ่มต้นจริงๆตรงนี้มันฟ้องละว่ามี5คนแต่เราไปเช็คกับโจทย์อีกทีนึงเนาะว่ามี5คนจริงเปล่าก็มีจอยแจนจูนเจนและจ้อยก็มีทั้งหมด5คนเราก็จะหารด้วย5โอเคนะอ่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยหนูก็สามารถทำไมลูกย้าย5ขึ้นไปคูณที่ฝั่งซ้ายได้เลยนะลูกนะตรงนี้จะได้เป็น 185 คูณ 5 ฝั่งขวาจะเหลือเศษข้างบนคือ 120 บวกด้วย 32 บวกด้วย 143 บวกด้วย 240 แล้วก็บวกด้วย x นะคะอ่ะ 185 คูณ 5 เลยค่ะ ซ้ายมือได้เท่าไหร่ลูก 185 คูณ 5 จะได้เป็น 925 นะ ฝั่งนี้ 120 บวก 32 บวก 143 บวก 240 เลย จะได้กลายเป็น 535 นะ แล้วก็บวกกับ x อยากได้ x อย่างเดียวนักเรียน หนูก็จะเอา 535 ย้ายไป บวกอยู่เนาะเขาบวกกับ x อยู่ย้ายไป ลบอ่ะ925 ลบด้วย 535 นะ ขอสลับฝั่งนิดนึงนะ สมบัติการเท่ากันนะ จะได้กลายเป็นเท่าไหร่ลูก 925 ลบ 535 ก็จะเหลือ 390 นะ ซึ่งทีนี้เนี่ย 390 เราสมมุติให้เป็น x เราก็ย้อนกลับไปดูว่า x คืออะไร x ก็คือเงินของจ้อย เอาดังนั้นเราก็จะตอบว่าจ้อยเนี่ย มีเงิน 390 บาทนั่นเองนะอ่ะสรุปลงกล่องให้อีกทีหนึ่งนะคะ ก็จะได้กลายเป็น ใช้สีแดงแล้วกันนะ 300โทษทีนะ 390 บาทนั่นเอง โอเคนะคะอ่ะดังนั้นเนี่ยข้อนี้เนี่ยก็จบไปแล้วนะคะ นักเรียนลองฝึกอีกทีนึงนะคะ เพื่อความคล่องแคล่วนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยครูแพรวขออนุญาตลาไปก่อนนะคะลูก สวัสดีค่ะ